ได้นานอย่าเอาจุกมันออกอย่าเอาไอ้ที่มันเป็นขั้วๆออกอย่าเด็ดออกเด็ดขาดให้เก็บ
อ่า ปกติหนึ่งมัดปกติหนึ่งมัด
ขั้วออกอย่าเด็ดออกเด็ดขาดให้เก็บ
ปกติหนึ่งมัดปกติหนึ่งมัดคือหกสิบแต่ณตอนนี้คือสี่สิบบาทเท่านั้น
ชื่ออารามแก้วนินนะครับเป็นผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงของพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดูแลเกี่ยวกับนิทรรศการนอกอาคารแล้วก็การจัดงานมหกรรมแล้วก็ตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็ เดือนพฤษภาคมนี้ก็เป็นเรื่องของเกษตรรักโลกก็คือปัจจุบันนี้เราจะมองว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นมากมายทั้งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเรื่องของภาวะ วิกฤตพลังงานอะไรต่างๆเนี่ยเราทางเราก็มองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดือนพฤษภาคมเนี่ยมันเหมือนกับเป็นต้นฤดูการผลิตของเกษตรกรแล้วก็มองว่าถ้าเรา ทำเรื่องของเกษตรรักโลกโดยเหมือนกับมีต้นแบบ ของการเกษตรที่เกี่ยวเนื่องกับการรักโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกผักการใช้พลังงานทางเลือกหรือพลังงานจากแรงแรงกายของเราเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ เรื่องของภาวะ วิกฤตพลังงานเรื่องโลกร้อนเนี่ย มันลดลงตลอดจนถึงการนำขยะมาใช้ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีกิจกรรมต่างๆที่ทั้งเครือข่ายของพิพิธภัณฑ์แล้วก็ทางนิทรรศการของพิพิธภัณฑ์เนี่ย จัดแสดงในงานนี้ครับทีนี้เราจะมีอบรมเราเรียกว่าวิชาของแผ่นดินเนี่ย วันละสองวิชาแล้วก็บ่ายก็จะเป็นเรื่องของเชิงปฏิบัติการคือเช้าเรียนภาคภาคทฤษฎีในห้องแล้วบ่ายก็ฝึกปฏิบัติอันนี้ให้เรียนฟรีนะครับก็เท่ากับวันหนึ่งจะได้เรียนแปดวิชา แล้วก็นอกจากนี้เรายังมีนิทรรศการซึ่งเป็นนิทรรศการเราเรียกว่านิทรรศการหมุนเวียนของของพิพิธภัณฑ์เองอย่างครั้งนี้ก็เชิญเครือข่าย ที่อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยมาจัดเรื่องของ การทำแชมพูปั่นสดเรื่องของการนำขวดน้ำมาเป็น อะไรกระถางรักโลกกระถางแบบไม่ต้องรดน้ำอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์หรือว่าการใช้ทรัพยากรให้เกิด คุณค่าสูงสุดอย่างเช่นเอามะกรูดเอาสมุนไพรเอาว่านหางจระเข้มาปั่นเป็นแชมพูปั่นสดก็จะเข้ามาเรียนรู้ได้ในงานนี้ครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรารวมมาสองตลาดคือเดิมเนี่ยเราจะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนก็เราเรียกว่าตลาดเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็สัปดาห์ที่สามเนี่ยเราจะมีตลาดสบายๆแต่ครั้งนี้เป็นการผนวกกันสองสองตลาดให้ตลาดยิ่งใหญ่ขึ้นก็คือทั้งตลาดเศรษฐกิจพอเพียงและตลาดสบายๆเนี่ยมารวมกันสินค้าที่จำหน่ายก็จะมีเรื่องของผลผลิตเกษตรเนี่ยเป็นเรื่องหลักอยู่แล้วเรื่องต้นไม้พันไม้เกี่ยวทั้งไม้ป่าไม้สมุนไพรไม้ผลแล้วก็มีจำหน่ายแล้วก็สินค้าแปรรูปจากการเกษตรอาหารปรุงสุก สมุนไพรแล้วก็หัตถกรรมอันนี้ก็มีจำหน่ายอยู่ในงานแบ่งเป็นโซนโซนอยู่ร้านค้าทั้งหมดเนี่ยน่าจะสองร้อยร้านค้างานนี้นะเพราะปกติเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ครั้งนี้น่าอยู่ที่สองร้อยร้านค้าก็กระจายกันอยู่สามโซนคือโซนต้นไม้ก็อยู่โซนหนึ่งแล้วก็โซนตลาดเศรษฐกิจพอเพียงโซนหนึ่งแล้วก็โซนตลาดสบายๆเป็นสามโซนครับ